ซิขึ้นไป ซิขึ้นไป
เกี่ยวแม่นครับพี่น้อง เกี่ยวแม่นครับเกี่ยวแม่นแล้ว
เกิดเรา ดี ดีบ้านสวนฟาร์มหนูนาสวัสดีครับครับพี่น้อง มาพอกันอยู่ทงยุทธายก็ครับมื้อนี้ ผมกับทีมงานกับที่ มาสาปลานะครับสาปลาสางนะครับ นำทีมโดยพี่สวดผู้เก่าผู้เดิมครับ นี่ครับพี่สวดของเขาครับ
สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับหมายนี่ อยากจะบอกครับจุบจับจุบจับเลยพี่น้อง
แล้วก็ สอคนเก่าคนเดิมครับ เดี๋ยวเขากำลังติดติดเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เอาน้ำรอก่อนครับ
ทีมงานพอห้างพี่น้อง
<laughs> ทีมงานยังเก่าเอาไหม
ทีมงานพอห้างเย็นพี่น้อง
อ๋อ <laughs>
นี่จะพอห้าง
อันนี้พอห้างลูกสอง
เฮ้ยอย่างนี้อย่างก็เหมือนเหมือนกันพี่น้อง
<laughs> นี่แหละครับหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าครับ <laughs> อ่าครับโอ้ติดง่ายครับพี่น้อง มาแล้วครับน้ำมาแล้วครับ
รอดเลยพี่น้อง
นี่นะครับ สางตะเก้านะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่บ่หลายสางนะครับ เพื่อนก็สีผมไปแน่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอตอนน้ำบกนะครับ ไปทำมาจับกันครับว่าสีหมานบ่นะครับพี่น้อง รอติดตามครับพี่น้อง นี่นะครับ น้ำเริ่มสิบกแล้วครับพี่น้องครับ นี่พี่สวดนั่งเศร้าแล้วครับพี่สวดเขา
อยากจะบอกอยู่ครับไหมนี่ครับ เป็นแผ่นเลยครับเนี่ย
<laughs>
ได้สวดแท้พี่น้อง อยากจะบอกอยู่ ได้สวดแท้พี่น้อง
พี่สวดเอาแล้วครับ ระวังน้ำบกครับ
นี่ครับ ระวังน้ำบัวครับพี่น้อง อ๋อ
บาง ไปเดือด
ผมแจ้งแจ้งบุญเด้อครับพี่น้องเจ้านึง
ปลาสลิด เอาแล้วครับ
เอาละครับเดี๋ยวถึงเวลาแล้วครับ
พี่สวดล้อไว้ครับ จัดก้อนเลยครับก้อนน้ำบก นี่ครับนี่ครับเห็นหางครับ เสียวหยากเล็กน้อยนะครับ
เฮ้ย เขียวยากอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าหัวมันหมดก็ไป
เฮ้ยลายก็จะงูเลย
จับหัวได้แล้วครับพี่น้อง
เอาแล้วครับ ได้แล้วครับพี่สวด โอ
เริ่มแรกครั้บเริ่มแรก
เริ่มแรกครับ
ปิ้งให้พ่อตาแห่ครับปิ้งให้พ่อตาแห่ก่อน
มาแล้วว่า
นี่ครับ
มามาครับพี่น้องมาน้ำกันเนี่ย
เทปดิ
มานำกันเด้อพี่น้อง
ถ้าชอบคลิปนี้ให้เฮ็ดจังไดครับพี่สวด
กด ไลค์กดติดตามให้ได้ครับให้แน่เด้อครับ พี่น้อง บ้าน บ้านสวนหนูนาฟาร์มครับ
บ้านสวนฟาร์มหนูนา
เออแม่น
<laughs>
สวนฟาร์มหนูนารีสอร์ทดิ
กันชอบกับกดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว คลิปต่อไปสวดสิพาไปเห็นหยังครับรอติดตามนะครับกดติดตามไว้นะครับ
เทียม เทีย ทีมงานพอห่างครับพี่น้อง
<laughs>
เฮ้ยห่างจะร่างกายเด้อพี่น้องอยากจะบอกอยู่ อยากจะบอกอยู่ห่างจะบ่ ห่างไปเหมือนทุแนวเลย
ห่างจะร่างกายไปละไปไป
เอาเอาเสียงยังเสียงยัง เอาละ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 ตับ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  เอาละครับพี่สวดเดี๋ยวพี่สวดสิงัด ปลาคอหน่อยขึ้นไว้มึงเนาะครับ จะไปถามหาตัวใหญ่นะครับมันบ้านเฮามันแห้งมันแรงเนาะครับ ถ้าน้ำมาตั้งหัวปีกันตัวใหญ่อยู่เนาะครับ
เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวผมพิสูจน์กันอู้
เอียงเอียง
หูนี่แม่พี่น้อง
หูปอะไรดิ
ปลาไหลครับปลาไหลนี่ครับ
เดี๋ยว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  เอาละครับ <laughs> ตาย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  หมื่น
เหมือนครับพี่น้อง นี่เริ่มต้นครับกำลัง ตัวละหมื่น
ให้กูให้กูเลย ให้กูให้มั้ง
อ๋อใส่ถุงปุ๋ย
นี่จะให้กันไว้ถง
เป็นยังไง
เออหัวแต่งหลังอยู่
<laughs>
เจาะยุกยุก
นี่ครับปลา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 เนี่ยกับปลาสลิด <laughs> สลิดบางบ่อ
ลูก ปากที่บอก
นี่ซื้อไหม
ว่าเนี่ยกากัน
ไปไปไปซื้อไปซื้อความกันเลย เดี๋ยว
แรงยังไม่ซื้อเสือไปฝากอยู่
เอาละ
โอ้ขาดยางว่า แต่ละขาดเราถูกก้อนเลย
เอาละครับสาปลายมันได้เกือบขาดย้ำนะครับ
เดี๋ยว ขาดครับพี่น้อง
พี่สวดเอาแล้วครับพี่น้องเอ้ยพี่สวดเอาแล้ว เออเออเออ
ดูคนเห็นไหม
จะไปงอเดี๋ยว นี่ครับ
โอ้ย
<laughs> ไหลไงครับพี่น้องไหลไงเอาแล้วครับพี่สวด
ครับพี่น้อง
โอ้เหยียบน้ำเอาจับจับจับ โอ้น้ำน้ำ เอาคือมาจับเอา จะไปงัดจังสั้นที่หลุด โอ้พี่น้องเอ้ยออกหูแล้วครับเอ้ยหลุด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  เออ เอาแล้วครับเอาแล้ว พี่สวดเขาอ่ะ มึงครับ สุดยอดครับโอ้โห
ได้สวบอยู่ครับพี่น้อง
ได้สวบอยู่พี่พี่สวดอ่ะไปครับเอาขึ้นไปครับ โอ้หมานครับพี่สวดหมานครับหมานเนี่ย
ไปซื้อรถจอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับพี่สวด
ไม่ได้กินดอก
ไปหมานครับหมานเดี๋ยวไปรุ่นกันอีกครับ เอาแล้วครับพี่น้องเอ้ยถึงอีกแล้วครับปลาไหลไงครับบ่ซ้ำตัวมังหันครับไล่ๆกันครับ
เดี๋ยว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 
สุดยอดเลยครับห้องโอกๆเลยครับพี่น้อง อ่า มึงโตครับมึงโตแทงหัวเลย อยู่ไป เอาไปเช้าเอาไอ้นะเอา เอาเลย
นะครับพี่น้อง
มึงครับมึงโตปลาไหลครับ โอ้หมานครับพี่น้อง
มันว่าไอ้น่ะมันว่าน่ะ
เอาไหมเอามาสองครับเออ หลุดปากจุ๊บๆครับ
เอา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 แหลมมันสุดแล้ว
อ่า แล้วแล้วลุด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  จับจับ
โอ้
จับจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วซิดขึ้นไปซิดขึ้นไปซิดขึ้นไป
เดี๋ยว
ซิดขึ้นไป
เกี่ยวแม่นครับพี่น้อง เกี่ยวแม่นครับเกี่ยวแม่นแล้ว
เกิดเรา ดี ดีนะว่า
เกี่ยวแม่นแล้วครับพี่น้อง
ดีอยู่ว่าแหลมแทงกันตีนกันน่ะ
โอ้ อยากจะบอกอยู่ครับ
ดีแล้วว่าแหลมแทงตีนกันน่ะอ่าครับเออหมานครับหมาน ไปครับ
ครับนี่ครับ มาอีกแล้ว ตอนนี้คือเนื้อสางครับ นี่แหละครับผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ้งไว้ครับการเนื้อสางครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดมาแต่ ผู้ตะพูดครับ
เออนี่แหละสร้างเก่าเด้อ
นี่สางเก่าครับเบิ้งได้ครับมีแต่ไม้แข็งๆ
นี่ละของเสียทั้งนั้นนี่ออกไป
แต่ปูโลนึงกะตีว่าเขาพี่น้อง นี่ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดมาจังซี่ครับเนื้อสางเก่าครับ
ได้ยังดีได้แต่แสงสาง
กะ ปลานี่ต้องรอจังหวะ ตอนมดขี้ตมขี้เลี้ยนมดน้ำมดทุกอย่างครับพี่น้อง
กดแล้วนะแต่พวกเดี๋ยวออกก็จะไปไง
นี่ครับ นะครับ เพื่อสร้างตาดังเดิมครับพี่น้อง ผู้เฒ่าพาเฮ็ดตาหน่อยเท่าใหญ่ครับ
สมัยนี้หาเมืองยากแล้วมั้งครับพี่สวด
หาเบื้องยากครับ หาเบื้องยากแล้วหาแล้วไปเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้อันเบิดแล้วมั้ง
บ่มีหรอกครับมาตาขี้ตมขึ้นจากสางที่พี่น้อง โอ้ นั่นนะนะ
ปลาอยู่ในยอดตมเนี่ย เห็นปะ ออกมาเมื่อนั้นออกมา
เริ่มสีมาแล้วครับ ปลาเริ่มสีลงแล้ว
เกิดยังขึ้นครับเกิดยังขึ้นครับพี่น้อง
เดี๋ยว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 
อย่าไปบินมึงจะไปบิดคมของข้าแหลมเลยนะ
ผมผมจับจับเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละครับเอาละ
มึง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 
มึงไงนะไม้เอา
เอาละครับเอาละ
เอ้ยหนามึงมึง
ปื้อดินนามาไหมวะ
เกิดยังขึ้นครับเกิดยังขึ้น
ไม่ขาดแล้วขาดแล้วเอาแหลมแหลมตัวนี้ขาดเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ทักไปทักไปนี
สว่ย
เด้อเด้อ
เอาละครับ โอ้รุ่นปลาไหลครับ
ค่อยๆเด้อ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 
สุดยอดแล้วครับรุ่นเนี่ยเดี๋ยวมันแทงถึงท้องมันหน่อยเดียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 
ลุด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  จากมือกันนะเนาะ
โยนโยน โยนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้า
นี่ครับเฮ้
เฮ้ย อย่าไปโชว์อย่าไปโชว์
ว
ย
จากผม
เฮ้ยนี่ครับพี่น้อง
แพ้เลย
ตามแผนเลยครับพี่น้อง
ตามแผนเลยครับพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวหน้าห้อยมันถือไก่นึงน้อยเดียวนึง
สากด้น
เออ
ต้องป้อนขาด
มัน ขยับทีเดียวไปเลยเดี๋ยวไม่รู้มันเนี่ย
โอ้ โอ้ตัวปลาไหลครับ สามตัวแล้วครับ
เสียงมึงถือมึงถือว่าหลาหลามึงเลย
เฮ้ยจะจกจะจกจะจก
เอาละครับพี่น้อง
เอาเอาขึ้นความแหลมเลยนะเอาขึ้นความแหลม
เร็ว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  เอาขึ้นพร้อมกันดึงขึ้นพร้อมกันเอาแหลมเอาแหลมพา
เดี๋ยว
ห้ามพลาดเป็นราคานะฟัง
หามวัด เอาขึ้นพร้อมกันนะ
ขามึงขึ้นเลย
ขึ้นพร้อมกันนะ
เออแต่ใส่แหลมไว้
เฮ้ย
แอง
นี่ครับพี่น้อง
พี่น้องจนห้องโอกป้าข้าแหลมไปเนาะ
เออ คนนี้ออกหูครับ
แหลมเลียนเลยเนาะมันเคยเห็นอยู่นะแหลมเลียน
โอ้ ผมพยายามจะใส่ความพยายามอยู่หัน
โอ้เรียบร้อยแล้ววะ
ได้แผลแล้วครับพี่น้อง เยี่ยมด้วยทำทานเลยพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องปลายังไม่ทันออกจากโกนนะครับปลาคอมูโตซ้ำแขนโตพอดีก็ มีอยู่นะครับแต่ว่าไม่ทันออกครับ ไม่หลายครับ แต่ว่าปลาไหลไงเขา ได้อยู่ หาโตนะครับ ตัวหนึ่งเอาบ่ได้นะครับ พี่สวดไหมแทงบ่ทันไหมครับมัน ลงมาไหม
อยากจะบอกอยู่ครับพี่น้อง
ซ้ำซ้ำซ้ำไหนที่แทงมาถึงทันเนี่ย
โอ้เดี๋ยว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 ครับ อัน น้อยก้อนนี้จากน้อยพี่น้อง
โอ้ตัวเสียดายเนาะพี่สวด ว่าเป็นยังครับ เดี๋ยว
แทงหุยไหมครับพี่น้อง อันนี้รอเดี๋ยวรอให้ปลาลงก่อนครับเราจังค่อยตาน้ำขึ้นมา วิดน้ำขึ้นมาครับพี่น้อง อันนี้ก็
ปลายอมยอมรับว่าปลาไหลมีแต่ตัวใหญ่นะครับปลาไหลหลายครับ
น้ำไหลครับน้ำไหลอยู่
มึงครับมึง ใหม่ครับมันก็เอายากในจักน้อยนะครับ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่อยู่นะครับพาแหลมไปเลยครับ
กับพูด
เห็นนะฮะปลาดุกไงนี่นะ
โอ้เหยียบเหยียบ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ข้างหลังไหมตรวจทางหลังกันไหม
เป็นน้องเลยนะ อย่างดี
นั่นละ
ตบหัวมัน
เห็นวัน
ตบมัน
เออตัวมือ
โอ้ยอยู่มือใส่มือใส่มือใส่
อยู่มือไหนไหมเห็นไหม
เอ้ยแต่เราพ่อมาได้ไป
<laughs> นั่นละจับเอาหัวเลย
โอ้ได้ปะเนาะ
นี่จับข่อย
บ่ได้ครับ
ตาจับนะคือจังหยิบกินขนมเส้นนี่
ไม่ได้ยิบกับมีไง
<laughs> โอ้ได้ได้ได้ ตัวปลาดุกอ่ะ
พี่น้อง
โอ้ลาบครับลาบลาบ
ลาบเลี้ยงครับพี่น้อง แซ่บเดี๋ยวสวดพระสวดครับ
<laughs> ยอดช่วง เสาร์นะครับ งงปลาไหลครับพี่น้องงงปลาไหล นี่นะครับ เออ ได้สำนีหาตัวครับหมานครับตัวตัวหนึ่งตัวใหญ่ก็นี่ครับมันหลุดไปได้บ่ทันนะครับ โอ้นะครับ เออต้มเป็ดแล้วครับวันนี้
ต้มปลาไหลครับต้มเป็ดครับ
<laughs>
ย่านครับ ผมสีย่านเรื่องมัน
มึงเนี่ยครับ
โอ
นี่นะตัวน้อยๆครับมึง
้ โอ้นะครับเออนี่แหละตัวนั้นเล้าๆนี่แหละครับ พี่สวด บ่ทันครับ เดี๋ยวก็ รอให้ปลาออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจังไงมาจับไหมครับ สำหรับคลิปนี้ จบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ พี่สวดครับ
ครับ ตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้โคนครับพี่น้อง ตัวนี้โคนตะกัวกระดังกูกูครับพี่น้อง ปลาหนีว่าหัวครับสังเกตว่า ขอตายครับ
ปิด
ตัวนี้ มาแล้วครับมาแล้ว
ปิดคลิปไปไหนครับพี่สวด
อ่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยว จากประมาณจากชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนึง ว่าลงบ่กันบ่ลงก็จบเลยครับพี่น้อง ผมมาจบอยู่แล้ว ผมครับแม่ครัว ครับขอบคุณครับพี่น้อง